โอ้โห ทอง ทองทันมันให้เรามันเจอหนู สองบาน ไม่ได้สองบานนะ เขาใช่อ่ะ ไก่นี่ ไก่หน่อยยังก็ฮะ เอาสองตัวมาทำอะไรที่นี่ ฮะ มาทำอะไรที่นี่ ดูดู ดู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  <laughs> A lot of area here. This real what the fuck here. Real waterfall we have in Chiang Mai. If you guys interested, you guys come here.
ไปนะ
มาแล้วคนมาแล้ว คนมาแล้ว โอ้ WTF waterfall. Oh, I don't know how that can be my
คนมันรวยเนาะทำอะไรก็ได้หมดเลย ไปป่ามาเผื่อนะก็มาทำได้หมด คน โอ้โหต้องมี แรงเยอะพอ
โอ้โห Is this real?
จริงจริงนะครับผม มันไม่ใช่ไม่เล็กจริงนะมันจริงจริงเลยนะ ไปอย่ามานี่ได้เลยนะอยู่ที่เชียงใหม่ ครับ อือฮึ
ถ่ายอะไรชอบมวยคนเดียว
ก็เหมือนกินเนื้อมังคุดอ่ะ
อ๋อวิเหรอ Ready? One, two, three. ကွာခဲ့တယ်နော်ဘာကွာလေတာပင်တော့ကွာပါလေပါရဘေတော့ကွာခဲ့ရမာရီ Ready? One, two. ไม่รู้ว่าจะถึงพอแล้วเนาะมีได้เยอะแล้ว
ก็69อันนู้นน่าจะหมดแล้วนะ
ได้แค่นั้นแหละนะกบ
โอเค
ไปข้างในได้ไหม
พอเราทำแค่สองคนอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอก
เราก็เอาละกัน
ขอดูนะ ของกินแล้ว
ข้าวซอยปกซอย
เอาวิ่งเอาเลย
<laughs>
มี的
ปานวิมานแปลว่าเหมือนสวรรค์
มี的ชัด
เดี๋ยวคือดี
เนี่ยเหรอ แหวนร้อยเนี้ยแหวน เนี่ยเห็นไหม
เนาะ อร่อยเลย
มีอะไรบ้างเราปลาข้อทีรอดเนี่ย
อืม อืม ที่ก็สวย บ้านหลังก็ทำอย่างนี้สวยอย่างนี้ได้ แต่ว่า สิ่งที่ต้องระวังก็คืองูนั่นแหละ ฮะ มา ครับทุกคน นี่อยู่ที่ เชียงใหม่ แม่พูดแม่ครับผมสวัสดีครับ ไก่ we have right บ้านป้าหลงเชียงใหม่
ไม่ต้องไปถ่ายหรอก เข้าบ้านแล้วเหรอ ไปที่ไปแล้วตาสวยดี
Yeah, New Switzerland นี่ไง ปิดหมด
โอ้ย
ใช่ 那边到号我
ต่อ
ฮะ Sorry, sorry. ถึงแล้วจ้า ข้าวจ้า
มีผัดผักบุ้ง
Real water. ของแท้ไม่มีใครมาเลยตอนนี้ Nobody come yet. Oh yo. Only me. This place only me. Everywhere only me. The player went. Only me. Nobody show up. Only me. Look like the old no. Yeah. Yeah.
หนูนึกว่าพี่สั่งนิดเดียว
เอาไว้ก็ใส่กะ เลยนอได้ละ เลยนะโอ้ยจะนอมาได้
เกี่ยว
เออ ไม่ใส่แต่เลยแล้ว
เชียงราย
ก็งั้นพรุ่งนี้ก็ไปแม่ เดี๋ยวก่อนนะสุก อะไรอ่ะ กันกินลม เนาะ
อืม ชีวิตมันหนักนะเมื่อก่อนอยากกินเนี่ยเหมือนเชอพูดอ่ะอ๋อ KFC บัตแท้อ๋อคือดาคือเนี่ยอันนี้นี่ฉันไม่รู้แต่พวกนั้นร้านอาหาร
อ๋อ
ร้านบาร์เบียร์ร้านฟังเพลงนะที่จริงนะ ถ้าไปเป็นนะ
เอออยากไปไหมล่ะ
ฟังเพลงได้ อยากก็อยากนะ
แต่ก็ม่วงไหม
ไม่ง่วงคืนนี้นี่กินกาแฟสายเกิน
ได้อยากไปไหนก็ไป
เนี่ยร้านดอกไม้เริ่มละ
คืนนี้
ดอกไม้ดอกไม้ดอกไม้มันเริ่มละ
คืนนี้อยากไปไหนบอเราก็ไปซักผ้าแล้วเราก็แวะกลับมา
เออพี่สาวให้อยู่บ้านนั่นแหละ เขาต้องดูแลบ้านกวาดบ้านแคมุนดดูแลได้ไหมเจ
ฮะ
อิสราเอลกับปอปา
เดี๋ยวก่อนนะสุก
ชื่อดัง เนี่ยเข้าไปแล้วก็มีอาหารเยอะแยะ สีดอนชัย
In 200 meters, slight right.
มีสีดอนชัยจะ อ๋อเธอไปตรงไม่ได้ได้นะ ถนน
มากินอะไรใช่ไหม
โมตาเธอ
เป้าหมายของฉันบอกสิ
เจรี่ เจรี่
เราไม่ได้ชั้นเยอะนะมีแค่5 ชั้น
ใช่ถ้ามี
ปีน
30ชั้นนี่นะ
30 ชั้นนี่ <laughs> หลับแน่นอน
ทั้งวันนะ
ตอนนี้เลยครับ
อ๋อตรงบันได โอเค
อ๋ออยู่ตรงข้ามกัน
ครับผม
อ๋อ
ของพี่ห้องนี้
โอเค
ครับ
ไอ้ยาแต่ละตลาด
ถ้ามันมีด้านหลังก็คือน่าจะฝั่งน้อยกว่าข้างหน้า
เออ
นี่ไง อ๋อเหรอ โอ้
เช้า
ที่ลากสองข้างไหวไหม
โอ้โห This sister alright right dang red flag. Why the internet about a red flag? I don't know. อือฮึโอ้ยร้อนก็ร้อน โอ้โหช้างมีช้าง10ตัว โอ้โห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 อร่อยไหม เยอะกัน
บ๊ายบาย
ใส่มากครับ ไป แต่ก็มา ขึ้นมาไทยสิ โอ้ฟ้าชิงเกงชิงเกง ใช่ไหม
ยังอยากไปอยู่ไหม
ถ้าจูเลยสกิ อะไรมือ
เขาบอกว่าพรุ่งนี้ฝนไม่ตกนะ
อ๋อไม่เอาเราก็รอก่อน
ยังไม่ไอ้นี่ไงไม่เจอถนน
แม่ละ แม่ละต่างเนี่ยที่จอเลยละที่ชาน้ำมีเนี่ย
เออ
เออ
มอเตอร์ไซค์คันนั้นแบบตีโค้งสักกว้างใหญ่เชียว
แล้วเราก็ชัวร์กันมาอาตาแก จุดพักรถเนี่ย จุดพักรถแต่ว่ากลัวงู
Have right rest area. อืม น่า ไปจ้ะ
แล้วเราเนื้อเจอ อาจจะน่าตื้อเวทยังไงบ้าง น้องกินถนนเยอะ
Yeah.
กว่าเราได้เลยเนี่ยป่าเรามาก เอ้ยอีกว่าอะไรเงี้ยมาต้องนอนเลย
哇哇，星星口发发星香喽。
ก็ เอาไว้ที่อะไรโอเคบางการพูดเราชมไว้ยัง ก็เลย มาได้ก็อีน้อง
Sure.
เบียร์ อยู่บนห่วงยาง
Sure.
เบียร์ เขาไม่มองกระจกเลยเหรอ เหลือแค่เส้นเดียว
มันก็จะเป็นสองเส้น
เราเรือไว้แต่ละถ้าดู น้องก็อยู่ตรงนั้นโดนเปียก
Hey, what are you doing, man?
ไปไป เหมือน
เอ๊ะแต่
มีแต่แป้ง
คือนอน
ไม่น่าจะไปเนี่ย
อ๋อ
ก็คือจุดชมวิว ไอ้ตะเกียบบอกอย่างเงี้ยแต่ว่า
มันต้องรอตอน ได้ก็กี่ลองจะโดด
อย่าหัว เขาบอกเขาอธิษฐานออกจากบ้านแล้ว อย่างหนึ่งนะ
This is my thing.
เออใช่
ใช่ไหมคนไหน
เออชอบ ก็ดูเลย ว่าดาไปเพรสเซอร์แล้วตอนนี้
เริ่มต้น
เรามาด้วยไง